เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สถาบันจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลก Time Higher Education จากประเทศอังกฤษ ได้ประกาศอันดับกลุ่มมหาวิทยาลัยใหม่ที่ดีที่สุด ประจำปี 2023 Young University Ranking 2023 ผลปรากฏว่า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 501 บวกของโลก จากมหาวิทยาลัยที่ได้รับการจัดอันดับทั้งหมดจำนวน 605 แห่ง และเป็นอันดับ 3 ร่วมของประเทศไทย การจัดอันดับ The Young University Ranking เป็นการจัดอันดับกลุ่มมหาวิทยาลัยใหม่ที่ดีที่สุดในโลก ที่ก่อตั้งมาน้อยกว่า 50 ปี โดยใช้ตัวชี้วัดการจัดอันดับมาจาก 5 ส่วนหลักที่สำคัญ ได้แก่ การสอน การวิจัย การอ้างอิงผลงานในวารสารนานาชาติ ความเป็นนานาชาติ และรายได้จากภาคอุตสาหกรรม โดยปี 2023 นี้ Nanyang Technological University จากประเทศสิงคโปร์ ครองอันดับหนึ่งกลุ่มมหาวิทยาลัยน้องใหม่ที่ดีที่สุด ประจำปี 2023 โดยก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รับการจัดอันดับโลก World University Ranking 2023 โดย Time Higher Education จัดให้อยู่ในอันดับที่ 1,501 บวก และอันดับที่ 11 ของไทย ซึ่งได้รับการจัดอันดับผลงานด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ SDG ให้อยู่ในอันดับที่ 401 ถึง 600 ของโลก ได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำของเอเชีย อยู่ในอันดับที่ 601 บวก สำหรับความสำเร็จที่เกิดขึ้น เป็นความมุ่งมั่นและความร่วมมือของคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยทุกภาคส่วน ที่ให้ความสำคัญของการจัดอันดับโลก และมั่นใจว่าจะมีอันดับโลกที่ดียิ่งขึ้น ศาสตราจารย์ ดร.สมบัติ ธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กล่าว